สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำวุ้นกะทิใบเตยสูตรเต็มถาด มีวิธีการต้มใบเตยยังไงให้ใสไม่ตกตะกอนไม่เหม็นเขียว และเทคนิคทำให้วุ้นสองชั้นเชื่อมติดกัน รสชาติก็อร่อยลงตัวสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
สำหรับเมนูของเราก็คือวุ้นกะทิใบเตย ฉะนั้นจะมีส่วนผสม2ส่วน เดี๋ยวเรามาดูส่วนแรกกันก่อนก็คือส่วนของวุ้นใบเตยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ตัวแรกเลยก็คือใบเตย จะเห็นว่ามี2ชาม ชามแรกใช้ทำน้ำใบเตยเข้มข้น ชามที่2ใช้ทำน้ำต้มใบเตย ล้างให้สะอาดก่อนนำมาใช้งานนะคะ ตามมาด้วยน้ำตาลทรายขาว น้ำเปล่า แล้วก็ผงวุ้น สำหรับผงวุ้นแม่ซีใช้ยี่ห้อนี้ค่ะ แล้วก็เลือกชนิดแข็งพิเศษ หน้าซองจะเขียนว่า AA ค่ะ และในส่วนของวุ้นกะทิก็จะมีหัวกะทิ วันนี้แม่ซีใช้กะทิกล่องนะคะ น้ำตาลทรายขาว ผงวุ้น ผงวุ้นก็ใช้ตัวเดิมเลยค่ะ เกลือป่น แล้วก็สุดท้ายน้ำเปล่าค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาแช่วุ้นกันก่อน ทั้งวุ้นใบเตยแล้วก็วุ้นกะทินะคะ แช่ลงไปในน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เราจะแช่ทิ้งไว้ 10-15 นาทีเพื่อให้ผงวุ้นอิ่มตัว เวลานำไปต้มจะได้ละลายง่ายๆค่ะ ระหว่างรอเราก็มาทำน้ำใบเตยเข้มข้น โดยการใช้ใบเตยหอมหั่นท่อน 5 ใบนะคะ ล้างให้สะอาดใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่า 100 ml จากนั้นก็ปั่นให้ละเอียดนะคะ ต่อไปก็มาทำน้ำต้มใบเตย ตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าลงไป 1,500 ml จากนั้นก็ใส่ใบเตยหอมหั่นท่อนประมาณ 10 ใบค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลางนะคะ แล้วก็รอจนเดือดพล่าน จนกระทั่งน้ำเนี่ยมีสีเขียว แล้วก็ได้กลิ่นหอมของใบเตยก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ นี่นะคะ ต้มให้ได้สีเขียวอ่อนๆ หอมใบเตยแบบนี้เลยค่ะ จะทำให้ชั้นใบเตยของเรามีกลิ่นหอมที่ชัดเจนมากขึ้น เดี๋ยวเราจะยกลงแล้วก็กรองให้ได้ 1,000 ml ค่ะ ตอนนี้วุ้นของเราก็แช่ครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยค่ะ มาเริ่มทำวุ้นใบเตยกันก่อนค่ะ ใส่น้ำต้มใบเตยลงไป 1,000 ml ตามด้วยวุ้นที่เราแช่น้ำเอาไว้นะคะ คนให้เข้ากันดีแล้วก็เทลงไปค่ะ จากนั้นเปิดแก๊สใช้ไฟกลาง คนตลอดเวลาจนกระทั่งน้ำเดือดค่ะ พอน้ำเดือดพล่านแบบนี้ให้ยกหลังช้อนขึ้นมาดูค่ะ ถ้าเกิดไม่มีผงวุ้นติดหลังช้อนแสดงว่าวุ้นละลายดีแล้ว แต่ถ้าของใครยังมีผงวุ้นติดอยู่ ให้ต้มต่อไปจนกว่าจะละลายดีค่ะ ไม่งั้นนะคะ วุ้นจะไม่เซ็ตตัวแข็งแล้วก็เกิดการคายน้ำค่ะ พอได้แบบนี้แล้วก็เติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะ ใช้ไฟกลางเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายดีค่ะ พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้วก็ปรับไฟลดลงเป็นไฟอ่อนสุด เพื่อที่จะใส่น้ำใบเตยเข้มข้นนะคะ ห้ามใส่น้ำใบเตยในขณะที่น้ำเดือดจัดๆ ไม่งั้นจะทำให้ใบเตยตกตะกอน ชั้นใบเตยก็จะไม่ใสค่ะ น้ำใบเตยเข้มข้น 50 ml ใส่ลงไป คนให้เข้ากัน แล้วก็ใช้ไฟอ่อนเนี่ยแหละค่ะ ต้มต่อไปสักประมาณ 1-2 นาที ห้ามให้น้ำเดือดนะคะ แค่ได้กลิ่นหอมของใบเตย ไม่งั้นถ้าเกิดเราไม่ต้มนะคะ กลิ่นใบเตยก็จะมีความเหม็นเขียว ทานแล้วไม่อร่อยค่ะ ผ่านไป 2 นาทีกว่าๆแล้วนะคะ ยกขึ้นมาดูน้ำใบเตยของเราใสกิ้งเลยไม่มีตะกอนเลยนะคะ ปิดแก๊สได้เลย ยกลงแล้วก็เทใส่ถาดค่ะ สำหรับถาดที่แม่ซีใช้ในวันนี้ขนาด 11 คูณ 11 นิ้วค่ะ แล้วก็แม่ซีจะกรองด้วยผ้าขาวบางอีกทีเพื่อความใสปิ๊งที่สุดนะคะ ถ้าเกิดมีฟองลอยอยู่ตักทิ้งให้หมดค่ะ หรือว่าใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มให้แตกนะ เราจะพักวุ้นใบเตยให้เซ็ตตัวนิดๆค่ะ เวลาแตะผิวหน้าจะมีความตึง แต่เวลาเขย่าถ่านเนี่ยเขาจะยังกระเพื่อมคล้ายๆกับเยลลี่ ให้ได้แบบนี้นะคะ ห้ามไม่เซ็ตตัวแข็งเด็ดขาด ไม่งั้นวุ้น2ชั้นจะไม่เชื่อมติดกันค่ะ ในระหว่างนี้เราก็ไปทำวุ้นกะทิกันเลยนะคะ นำผงวุ้นที่แช่ไว้เทกลับลงไปในหม้อค่ะ สำหรับอัตราส่วนทั้งหมดแม่ซีพิมพ์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้ว สามารถเข้าไปดูกันได้นะคะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลางแล้วก็คนตลอดเวลาจนกระทั่งผงวุ้นละลายเหมือนเดิมค่ะ พอผงวุ้นละลายดีก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะ คนให้ละลายนะคะ ละลายดีแล้วปรับไฟลดลงนิดนึง เป็นไฟกลางค่อนไฟอ่อนแล้วก็ใส่กะทิค่ะ กะทิ 1,000 ml นะคะ และเกลือป่น กะทิเริ่มร้อนแล้วค่ะ ในขั้นตอนนี้แม่ซีใช้ไฟอ่อนนะ แล้วก็ไม่รอให้กะทิเดือดพล่านไม่งั้นมันจะแตกมัน ให้สังเกตค่ะ ถ้าเกิดมีไอความร้อนขึ้นมาแบบนี้คือใช้ได้ ปิดแก๊สยกลงเทใส่ถาดได้เลยนะคะ ก่อนที่จะเทวุ้นกะทิลงไปเดี๋ยวแม่ซีให้ดูวุ้นใบเตยว่าการเซ็ตตัวนิดๆเป็นยังไงนะคะ แตะที่ผิวค่ะ เห็นไหมคะ จะตึงจะเริ่มเซ็ตตัวแล้ว แต่เวลาเขย่า จะกระเพื่อมแบบนี้เป็นอันใช้ได้ค่ะ เราก็ตักกะทิลงไปค่ะ ถ้าเป็นไปได้รอให้กะทิอุ่นๆสักนิดนึงถึงค่อยตักลงไปนะคะ ราดลงไปค่ะ เบาๆนะ แล้วก็ค่อยๆเทลงไปให้เต็มถาดนะคะ ตักฟองออกด้วยค่ะ สูตรนี้สามารถทำเต็มถาดได้พอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพักให้วุ้นเซ็ตตัวใช้เวลาสักประมาณ1ชั่วโมง จากนั้นก็มาตัดชิมกันค่ะ ผ่านไปชั่วโมงกว่าๆวุ้นของเราก็เซ็ตตัวแข็งดีแล้วค่ะ แม่ซีนำไปแช่ตู้เย็นด้วยนะคะ เวลาทานเนี่ยจะได้เย็นชื่นใจค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมาตัดขนาดชิ้นตามชอบได้เลยค่ะ แม่ซีกะง่ายๆเลยนะ มาตัดดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ สวยงามมาก แล้วก็นี่ค่ะ ไม่แยกชั้นเลยนะ น่าทานสุดๆ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ เรามาชิมกันเลยนะคะ นี่นะคะ ไม่แยกชั้นแน่นอน อร่อยมากๆค่ะ ตัววุ้นใบเตยเนี่ยไม่เหม็นเขียวเลยนะคะ แล้วก็ความแข็งกำลังดีค่ะ ส่วนวุ้นกะทิก็เค็มๆมันๆ ทานด้วยกันลงตัวสุดๆ อร่อยมากๆ แม่ซีแนะนำเลยนะคะ ก็ลองไปทำกันดูค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ